ค่ะพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนาเหมือนเดิมนะคะ ก็สภาพนะคะ ไม่รู้ว่าทำอีท่าไหนนะคะ ก็คือลากออกมาจากสวนเนาะ แต่ว่ามันคือเป็นสภาพนี้ฮึ มันยังไงยังไง <laughs> โอ้โห มองซ้าย มองรถเล็กค่ะ แล้วก็มองรถใหญ่ เอ๊ะ จะเอายังไงดีกับรถฮึ เอ๊ะ ติ๊กตอก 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 เออ นักประดิษฐ์ของบ้านเรานะคะ อันนี้คือช่างซ่อมช่างประดิษฐ์นะคะ <laughs> โอ้ย ทุกคนเลย ไอ้กระปากกับไอ้เชือกผูกฟัน บอกให้ไปหาหมอก็ไม่ไป อ่ะ มาลุ้นกันว่าจะทำอีกท่าไหน อันนี้คือสลักไหนนะคะ อยู่กับพ่อ มีคลิปแทบทุกวัน ให้ลุ้นอยู่ตลอดเวลา เมื่อวานก็ยกผานมาข้างหน้า วันนี้ก็ยกผานกลับ เมื่อวานเป็นผานไถข้างหลัง วันนี้เป็นผานหน้า <laughs> ยกกลับนะคะ โอ้ย ลุ้นทุกวัน เจอทุกวัน ได้อยู่ พ้นอยู่ เออ ล้อมันไม่ลงนี่เอง ทำยังไงได้ <laughs> โอ้ยเนาะ แต่ละวันต้องเจออะไรเนี่ย อยู่ๆ ล้อหลังก็ลอย ล้อหน้าก็ไปไม่ได้ <laughs> ล้อหลังก็ลอย ล้อหน้าก็ไปไม่ได้ <laughs> จะทำยังไง ขนาดใส่ผานหนักๆ ถ่วงหลังแล้วนะ ยังไม่นี่อีก เอาละ ฮะ คนทน ยกขึ้น เออ เสียววาบ เสียววาบ อ๋อ เมื่อกี้ไม่ได้ล็อกตรงนั้นเด้ โอ้ ระวัง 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 ห้ามลอกเลียนแบบนะคะทุกคน ระวังเด้อ ตอนเอาใส่ เอาใส่ได้เด้ ตอนเอาออกนี่ คิดแล้วคิดอีก เออ คันน้อย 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 ไอ้อันใหญ่อะตี บนหลังรถเด้ เออ ค้อนก็มีก็ไม่เอาออก เออ จะดูว่าจะลากหรือจะยังไง น่าจะไม่ลาก น่าจะเดินสามล้อไป จากเอานั่นเอาอะไรไม่รู้อะ <laughs> สวัสดีออกอันหนึ่ง แล้วก็ใส่คืนอันหนึ่งนะคะ แล้วก็มาทำอันข้างหลัง ทีแรกข้างหลังลอยแล้ว พอยกล้อลงปุ๊บ มันตะแคงข้างหนึ่ง ก็ต้องมาทำใหม่ โอ้ ทุกคน นี่นะคะ โอ้ย หัวจิปวดเด้ ประดิษฐ์ประดอย ประดิษฐ์ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าจะได้สภาพไหนกลับบ้าน จะลากหรือจะไปเองนะคะ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะทุกคน นี่เรียบร้อย กลับบ้านได้หรือเปล่า กลับได้ไหมนี่
ลองดู
ลองดู ให้ถอยให้ก่อนไหม
ให้เหยียบเบรกออกกันเด้อ เหยียบเพื่อให้มันเด้งออกก่อน
จ้าทุกคน จะได้ไหม กระดังเกิดเกิดตลอดทางแล้ววะนี่ ไปได้ไหมเนาะนี่เนาะ หัวจะปวดแล้ว นักประดิษฐ์ใหญ่หัวปวดแล้ว หัวจะปวดแล้ว ถอยหน้า ถอยหลัง ถอยหลังได้ แต่ว่าถอยหลัง โอ้ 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 ล่าสุดไปไม่ได้ จะลากก็ไม่ได้นะคะ
ยังไม่รู้สาเหตุ
<coughs> เลยไม่รู้สาเหตุว่าสรุปแล้วน้องเป็นอะไรนะคะ สรุป
แม่ไม่รู้จะผ่าตัดให้กี่ไอ
<coughs> จะยกชุด <laughs> ผ่าตัดนี่เย็บซ่อมแซมได้เนาะ
ผ่าตัดนี่ยังไงยังไม่รู้เลย
<laughs> อันนี้ก็คือ
กินยาไงยารักษาหาย
สงสัยจะผ่าตัดแหละ กินยารักษาก็คงไม่หายดอกนี่ อันนี้ก็คือถอนมันได้มาก็อาจจะเป็นค่าซ่อมรถ ไม่รอลูกนะคะ ล่าสุดไม่รอลูกเลย แม่ออก เพราะว่าถอยมาไกลๆ มันกระแทกแรง หนูจะบอกให้ อันนี้ก็คือ
ทุกร้อยโพดนี่จะไหน
เอาล้อถอดเองเลย ไม่ต้องรออะไรเลยทีนี้ ไปช่วยเขาว่าทีนี้ เดี๋ยวลูกเป็นตากล้องให้ ไปๆ มาๆ สภาพนี่นะคะ เลือกขึ้นเอง ไปขึ้นละ
ทำไมไม่ให้หมอถอนหายใจ ทำไมไม่ใส่นี่
พ่ออย่าหาทำนะเดี๋ยวมันถูกเส้นประสาท
หายใจตาย แล้วมัน อักเสบมาถูกเป็นประสาทมาทำไงทีนี่โอ้ยมาเชือกข้าวของฟัน
เดี๋ยวมัน เปิดท้ายรถให้ช่วยลูกทำมาหากินเดี๋ยวลูกเป็นตากล้องตากล้องใช่พ่อกับแม่เป็นตัวแสดง
โอ้ย
ขออนุญาต <laughs>
เดี๋ยวกันไปเถอะโอ้ย
ยกไหวไหมนี่คนเดียว
ไม่รอดดอกคนสี่หาม
ไหว ไหวไม่ไหว ช่วยกันยก
ไปนะ
เดี๋ยวลูกเป็นตากล้องให้เนาะ <laughs> งดดราม่านะคะบ้านนี้ช่วยกันทำมาหากิน
ก็มีสามคนแม่ลูกนี่จะทำไงล่ะ
<laughs> ช่ วยลูกด้วยช่วยพ่อด้วย <laughs> ช่วยแม่ด้วยนะคะตอนนี้
ช่วยพ่อเนี่ยเป็นส่วนมาก
<laughs> ช่วยพ่อเป็นส่วนมากเอาออกก่อนเลย
ไหนที่ ไหนค่อยดูข่าวมาต้องแจ้งที่เขาดูข่าวก็ปากสิ
เอ๊ะอย่าไปหากวนเขา เอ๊ะแล้วเขากระถาเอานั่น
ใช่แม่เคยกระตุ้นใครไอ้หนู
<laughs> หากวนเขา นี่ ให้ออกก่อนเลย
โอ้เคยเห็นแม่รถบินสามขานี่
เอาที่พ่อสบายใจเลยค่ะจังหวะนี้นะคะ
เมื่อวาน
โอ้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 
ไปได้ไหมล่ะทีนี้
ได้ไหม
นักง่วงไหม
มันนักมันลอยข้างหลังฝั่งนู่นอะ ล้อหลังมันลอยปกติตอนไม่ถอดล้อมันก็ลอย
นักง่วง
ไม่ลอยเลย
นักง่วงไหมล่ะพี่
ไม่น่าจะนักขนาดนั้น
ปกติก็เคยเห็นพี่กินได้อยู่ แต่ว่านักง่วงหรือเปล่า
ใช่ปกติ ก็เคยถอดแบบนี้แหละ แต่ครั้งนี้มันลอยครั้งหนึ่ง
อะไรของมัน
อะไรของมันวะอันนี้รถนี่มันหลายปีแล้วนะแม่จักปีแล้วคือคันนี่
ก็รู้
6-7 ปีแล้วไหม
ทอดเนื้อของทอดออกไงเลย
ค่อนออก เอาค้อนใส่ก็ต้องค้อนออกแม่ลีก แม่ลีกต้องงานแม่ลีกมันกระแทกแรง ใส่สวมไปอีก ค่ะทุกคนก็กลับบ้านได้แล้วนะคะตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มยี่สิบห้า นะคะดูเข็มนาฬิกาเลยจ้าหน้าปัดเลยจ้านี่นะคะใกล้ๆสองทุ่มยี่สิบห้า
เมื่อวานเอาผานไถไว้หนาวันนี้เอาผาน
ผานหนามาไว้หลัง
ดะ ผานดันมาไว้หลัง
ที่แรก เขาเรียกอะไรนะมันก็ยังลอยอยู่ดีเนาะแม่เนาะตอนนั้นมาเอาผานหลังมาผานหนามาไว้หลังแล้วมันก็ลอยเนาะแต่ว่าเขาเรียกอะไรนะ ไม่รู้ว่าใกล้ๆยังไงแม่ไปพ่อทำอะไร
แต่แกถอดออกแกถอดหรอกแกถอดเฟืองมันออกหรืออะไรนะแม่ก็เห็นแกพูดอยู่เมื่อกี้นี่ เฟืองมันคัดมันก็ได้ถอดเฟืองออกวิ่ง
วิ่ง มันก็เลยวิ่งได้กลับบ้านได้นะคะ แล้วก็จะไปอยู่
ถึงบ้านก็จะไปรื้อผ่าตัด <laughs> ผ่าตัด
ที่แน่ๆก็คือ ผ่าตัด ต้องไม่พูดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวโดนแบน จ้ะ
อันนี้ก็รื้อซ่อม
อันที่พรุ่งนี้ก็จะรื้อซ่อมนะคะ ว่าเป็นอะไร ที่แน่ๆก็คือน่าจะลูกปืนแตก แล้วมันไปคาอะไรสักอย่าง
เฟือง
นั่นแหละ เฟืองแตกเหรอ
ใช่
นั่นแหละ ที่แน่ๆก็คือพรุ่งนี้ก็ซ่อมทั้งวันค่ะ เชื่อลูก <laughs> แต่ตอนนี้ก็กลับบ้านได้แล้วเนาะ จากตอนประมาณเวลา 4 โมงเย็นนะคะ จนถึง 2 ทุ่ม 25 จากกลับบ้าน ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะถ่ายตอนซ่อมไหมไม่รู้
ไม่รู้ว่าตอนไปถึงบ้านนี่จะได้นอนไหม มันจะซ่อมอีก
ถ้าเกิดซ่อมอีกก็เกินไป
พรุ่งนี้เช้าค่อยซ่อม
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า